สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ น้องเอ๋นำกระเป๋าซิปเดี่ยวยักษ์มาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกัน ตัวนี้เป็นงานล็อตใหม่ล่าสุดที่เพิ่งผลิตมาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะคะ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สวยคุ้มค่า น่าใช้งานเป็นที่สุด ในบรรดากระเป๋าสตางค์ซิปเดี่ยว รุ่นนี้มีต้นทุนในการผลิตสูงที่สุด ใช้วัตถุดิบเยอะมากที่สุด และที่สำคัญราคาที่น้องเอขาย พี่ๆขานี่เป็นราคาที่ถูกที่สุดแล้วนะคะน้องเอขายถูกที่สุดแล้ว งานระดับขึ้นห้าง ระดับส่งออก เป็นงานพรีเมียม ที่พี่ๆทุกท่านใช้แล้วสวยโดดเด่น ไม่น้อยหน้าใคร สวยขนาดที่ว่าใครเห็นก็อยากจะใช้ตาม จากประสบการณ์น้องเอ๋เป็นแบบนั้นค่ะ หลายๆท่านซื้อไปแล้ว น้องเอ๋เพื่อนอยากได้ น้องเอ๋ลูกสาวเอาไป น้องเอ๋คนนั้นขอซื้อต่อ คนนี้ก็อยากได้ ขนาด ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นก็ยังอยากได้นะคะ พี่ๆค่ะ เป็นงานที่สวย ฝีมือคนไทย ไม่แพ้ชาติใดในโลก จระเข้ที่น้องเอ๋นำมาให้กับพี่ๆชมนะคะ เป็นจระเข้ที่เลี้ยงอยู่ในประเทศไทย ในฟาร์มของคนไทย ฟอกโดยฝีมือของคนไทย ผลิตโดยฝีมือของคนไทย ขายให้กับต่างชาติมานานไม่ต่ำกว่า 30 ปี ปกติไม่ได้ขายให้คนไทยค่ะ เริ่มมาขายคนไทยก่อนหน้าโควิดนิดหน่อย ก่อนหน้านั้นร้อยทั้งร้อยทุกโรงงานส่งต่างประเทศหมด พี่ๆขา ต่างประเทศเนี่ยผลิตของก๊อปมาขายในบ้านเรา แต่ตลอด 30 กว่าปีที่ผ่านมาคนไทยส่งของแท้ไปขายที่ต่างประเทศ เขารับไปอีกราคาหนึ่งแล้วเขาไปคูณ 10 คูณ 100 นะคะ อย่างใบเนี้ยอยู่ที่ต่างประเทศหลักหมื่น เพราะว่าตัวนี้วัตถุดิบเยอะจริงๆ หลักหมื่น อยู่ในไทยปกติใบนี้ไม่ต่ำกว่า 6,000 บาทถ้าขึ้นห้าง แล้วน้องเอ๋จัดให้กับพี่ๆราคาพิเศษ เริ่มต้นที่สีเขียวมรกต ใบนี้ขนาดกว้าง 8 นิ้ว สูง 4 นิ้วครึ่งนะคะ ปกติน้องเอ๋ขายใบละ 3,000 จริงๆถูกมากนะ 3,000 วันนี้พิเศษสินค้ามาใหม่ ราคา 1,490 บาท พี่ๆค่ะนี่เป็นราคาที่คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไง 1,490 บาท ถ้าพี่ๆสนใจพิมพ์รับแล้วทักแชทได้เลยค่ะ ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินสามารถแจ้งได้เลยนะคะ และสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube น้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปเลยนะคะ เสร็จแล้วเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้ว อยากจะสั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามข้อมูลทักหาน้องเอ๋ทาง LINE ได้เลยนะคะ ทักหาน้องเอ๋ทาง LINE ได้เลยนะ ทุกออเดอร์มีของแถมให้ช่วงนี้ของแถมเป็นขาจระเข้นะคะ 1,490 บาท 1,490 บาท อ่ะ รุ่นนี้มีข้อดียังไง เดี๋ยวน้องเอ๋จะให้พี่ๆน้องเอ๋ขนมาให้พี่ๆดูหนัง อยากให้เห็นทุกใบว่าหนังสวยขนาดไหน อยากจะให้พี่ๆดูว่าสำหรับรุ่นนี้เหมาะกับการใช้งานแบบไหน รุ่นนี้เนี่ยเหมาะสำหรับพี่ๆที่มีบัตรเยอะค่ะ ถ้าใส่บัตรเยอะเนี่ยพี่ดูนะ เปิดออกมามันจะอ้าได้กว้างเลย แล้วเวลาหยิบบัตรมันจะสะดวกมาก หยิบบัตรมันก็จะสะดวกสบายมากๆเลยเนี่ยขนาดน้องเอ๋เล็บยาวเห็นไหมก็ยังหยิบแบบสะดวกสบายอ่ะท่านไหนที่มีบัตรเยอะน้องเอ๋ขอแนะนำรุ่นนี้เลยใส่บัตรได้มากถึง 24 ใบ ตรงนี้ยังไม่พอนะคะ ยังมีช่องตรงนี้อีกเอาไว้ใส่บัตร ใส่เงินสดได้เยอะเนี่ยซับนงซับในพี่ดูนะเฉพาะค่าซับในหนังเนี่ย ถ้าพี่ไปซื้อกระเป๋าหนังวัว แล้วใช้วัตถุดิบตามเนี้ยเฉพาะค่าซับในเนี่ย จริงๆ 2,000 เอาไม่อยู่นะคะ กระเป๋าหนังวัวนะ กระเป๋าหนังวัวเนี่ยเฉพาะค่าซับใน 2,000 ไม่อยู่นะ แล้วราคาที่น้องเอ๋ขายเนี่ย 1,490 มันคุ้มมากเลย ช่องซิปใส่เหรียญ ดูนะคะ ช่องซิปใส่เหรียญ คือใช้งานได้ดี ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดี ช่องใส่แบงค์ รุ่นนี้ถ้าเป็นซิปเดี่ยวไม่แนะนำให้ใส่มือถือ เพราะว่าความหนาเขาไม่ได้หนามาก ถ้าจะใส่มือถือแนะนำเป็นซิปคู่นะคะ เริ่มต้นที่สีเขียว พี่ๆดูค่ะ ว้าว สีเขียวมีลายเกล็ดมังกรด้วยพี่ๆขาดู ลายเกล็ดมังกรและหนังท้อง 1,490 บาทนะคะ พี่ๆดูด้านในสีเขียวไปแล้วเนาะทีนี้ดูหนังนะคะ ว่าอยากได้ใบไหนก็สามารถแคปภาพแล้วทักแชทได้เลยนะคะ สีเขียวสวยมาก ต่อไปน้องเอ๋จะให้ดูเป็นสีม่วง สีม่วง 3 ใบสุดท้าย ใบนี้เป็นม่วงเขมือบซับค่ะพี่ๆค่ะม่วงเขมือบซับ ใบนี้เป็นม่วง ตารางป้องไผ่ โอ้โห แม่เจ้า แม่เจ้าพระคุณลุนช่อง ช่างสวยโดดเด่นอะไรขนาดนี้ กระเป๋าพวกนี้พี่ๆค่ะ ไม่ใช่แค่ใช้งานดีนะ แต่ว่าเวลาถือออกมาแต่ละทีเนี่ย มันสวยมากเลย มันโดดเด่นมาก เอาจริงๆนะ เวลาเราถือกระเป๋าเราแบบไปซื้อข้าวซื้อของตรงนั้นตรงเนี้ย ถืออย่างเนี้ยคือแบบสวยและโดดเด่นมากนะคะ พี่ๆค่ะ 1,490 บาท สนใจทักมาหาน้องเอได้เลย สีม่วงตอนนี้มีแค่3ใบแล้วนะคะ นี่ค่ะ อีกใบหนึ่งเป็นลายตารางป้องไผ่ อีกใบหนึ่งเป็นลายตารางป้องไผ่ค่ะพี่ๆค่ะ สวยมาก ดูความสวยของหนังได้เลย ตารางสวยสีสวยสดงดงามที่สุด ดูด้านในค่ะ ด้านในสีม่วงเนี่ย ซับในเนี่ย เป็นหนังวัวแล้วใช้หนังวัวเยอะมาก เห็นไหม ใช้หนังวัวเยอะมาก เปิดออกมา ตรงนี้ข้างในเป็นหนังวัวหมดเลย เห็นไหม เห็นไหม สวยนะคะ สวยและใช้ดีมากๆเลยค่ะ สีต่อไป สีเขียวขี้ม้า สีเขียวขี้ม้าลายเขมือบซับ โอ้โห สุดยอดมาก ลายตารางป้องไผ่ค่ะ สุดยอดมากค่ะ ชอบเนี่ย คือของแท้เนี่ย น้องเอ๋ต้องคอยให้ข้อมูลเรื่องของแท้ ตลอด นะคะ ของแท้เนี่ยจะมีรูปร่างหน้าตาที่ไม่เหมือนกันเลย เห็นไหม ทำไมน้องเอ๋จะต้องถือมาให้พี่ๆดูหลายๆใบ เพื่อให้พี่ๆเลือกไงคะ พี่ๆจะได้ใบที่สวยและถูกใจที่สุดไปไว้ใช้งาน ชอบใบไหนก็แคปภาพมาเลยนะคะ พี่ๆคะ สี เขียว ขี้ม้า อ่ะดู ที่ได้เข้ามานี่เห็นไหมคะถึงแม้จะเป็นลายตารางปล้องไผ่ก็ยังมีขนาดของสเกลที่ไม่เหมือนและไม่เท่ากัน พี่ๆเห็นไหม เหมือนเด็กอะค่ะเด็กอายุ5 ขวบ น้ำหนักเท่ากันไหมคะไม่เท่า ส่วนสูงเท่ากันคะไม่เท่า รูปร่างมีมือเหมือนกันแต่ขนาดของมือเท่ากันไหมไม่เท่าเหมือนมนุษย์นั่นแหละค่ะพี่ๆค่ะซึ่งของแท้เนี่ยมันจะต้องไม่เหมือนกันเลยแม้แต่ใบเดียว ขนาดคนที่เป็นฝาแฝดกันน่ะยังต้องมีส่วนต่างที่เพื่อให้แยกออกได้เลยจริงไหมคะของแท้ก็เหมือนกันค่ะพี่ๆมันไม่ได้ดูยากมันมีข้อสังเกตที่ดูง่ายมากๆเพราะว่าถ้าเป็นของปลอมเนี่ยนะเครื่องอ่ะพี่ๆค่ะรู้ไหมว่าเครื่องที่ปั๊มอ่ะ ใหญ่แล้วมีราคาสูงมากเขาจะใส่หนังวัวเข้าไปพอเขาใส่หนังวัวเข้าไปปุ๊บ นะแผ่นใหญ่ๆปั๊มปั๊มปึ้งทีหนึ่งได้จระเข้ละ20 ตัว จริงนะคะพี่ๆค่ะอันนี้คือมันมีความงดงามตามธรรมชาติซึ่งมันแยกออกได้ เหมือนคนอ่ะเป็นฝาแฝดก็ยังแยกได้จระเข้ต่อให้มีความใกล้เคียงกันขนาดไหนก็ยังแยกได้ นี่ค่ะดูด้านในสีเขียว สวยเฉพาะค่าซับในไม่ต่ำกว่า 2,000 บาทพี่ๆค่ะแล้วน้องเอ๋ขาย 1,490 บาทเท่านั้นราคานี้คือถูกมากอันนี้อัปเดตแล้วเดี๋ยวลืม <laughs> มาต่อกันที่สีต่อไปที่เข้ามาใหม่ทั้งนั้นเลยเขียวนี่อัปเดตแล้วค่ะ ดูสีนี้ต่อเลยนะพี่ๆขาสีแดง แดงสดเขมือบซับและแดงตาราง เห็นไหมทำไมน้องเอ๋ไม่หยิบมารีวิวแค่ใบเดียวพี่ๆขามันต้องใช้เวลาค่ะของพวกนี้ถ้าน้องเอ๋โชว์ใบนี้แล้วน้องเอ๋ส่งใบนี้ไปพี่ๆก็ต้องตกใจแหละน้องทำไมลายไม่เหมือนในที่รีวิวไม่ต้องตกใจนะคะของแท้ลวดลายต้องไม่เหมือนกัน นี่เป็นสีแดงเขมือบซับ นะคะนี่เป็นลายตารางปล้องไผ่นะคะแล้วก็ นี่เป็นท้องติดไข่ปลาไล่ระดับเห็นไหมโอ้โหเงาสวยลายสวยมากนะคะใบนี้ก็เป็นลายตารางป้องไผ่ นี่ค่ะจำนวนมีเท่าที่เห็นเลยขนมาให้เลือกหมดทุกใบที่มีเข้ามาใหม่ล่าสุด ไม่ใช่สวยธรรมดาแต่สวยมากพี่ๆขาไม่ใช่สวยธรรมดาแต่มันสวยมากจริงๆสีแดงสดต่อสีดำว้ายตายแล้ว ทั้งสวยแล้วก็เงางามรุ่นนี้ค่ะใช้ได้ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะและพี่ๆท่านสุภาพบุรุษท่านไหนที่มีบัตรเยอะน้องเอ๋ก็ขอแนะนำนะคะเพราะว่ารุ่นนี้ใส่บัตรได้เยอะมากๆเลยได้24ใบแล้วเวลาเปิดออกมาจะเห็นเลยว่า มันเรียงตัวสวยมากๆมันงดงามมากๆนะคะ ดูด้านในสีดำค่ะ เห็นไหมค่าซับในเฉพาะค่าซับใน แพงกว่า กระเป๋าทั่วๆไป ค่าซับใน เฉพาะข้างในนี่คือผลิตกระเป๋าได้อีกใบหนึ่งเลยค่ะ จริงๆ ราคา 1,490 บาทนะคะ เฉพาะค่าซับในก็คุ้มแล้วค่ะวัยรุ่นค่ะ ดู ใบนี้ท้อง ติดไข่ปลา สวยทุกใบเลยพี่ๆดูใบนี้สีน้ำเงิน ท้องติดไข่ปลาทั้งคู่ เป็นบริเวณที่มาจาก ตรงกลาง ขยับมาด้านข้างเหมือนกันทั้งคู่ แต่จระเข้ก็ตัวไม่เท่ากันสเกลไม่เท่ากันเห็นไหม ลวดลายไม่เท่ากัน ถ้าเท่ากันเมื่อไหร่ปลอมทันทีค่ะ ของน้องเอ๋เนี่ยสบายใจได้ค่ะ แท้100 ล้านเปอร์เซ็นต์และแม่ค้าก็ใจดีมากนะคะใบนี้เป็นท้องติดไข่ปลาเหมือนกัน เห็นไหมเห็นไหมว่าลายจะไม่เท่ากันเลยแม้แต่ใบเดียวสีน้ำเงินสวยจังเลยค่ะ สวยเงางามแล้วก็แวววาวมากๆนะคะ ดูค่ะ โอ้ยตายแล้วสีน้ำเงิน สวยมากค่ะ ดูด้านในสีน้ำเงินค่ะ แน่ดูซับในก่อน เนี่ยเวลาพี่ๆเปิดออกมาอย่างเงี้ย ความสะดวกความสบายและความสวยงามความเป็นระเบียบสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ เป็นเจ้าระเบียบท่านไหนที่แบบ มีความเป็นเจ้าระเบียบสูงอะนะ ชอบทุกคนค่ะ ส่งตัวนี้ไปให้โอ้โหน้องเอ๋ชอบมากเลยเปิดออกมาบัตรเรียงตัวสวย ใช้งานดีใช้งานได้ตลอด ถ้าชอบสินค้าในคลิปวิดีโอนี้ทักหาน้องเอ๋ได้เลย ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วยนะคะ และน้องเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าสวยๆแบบนี้อีก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ